สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอของเคนานะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Kingdom The Blood กันนะครับ โดยตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะมาเล่นบทที่ 3 กันนะครับ โดยก่อนเราจะไปเริ่มกันอ่ะ เคนาก็ได้ทำการมาอัปเกรด skill นิดๆหน่อยๆละ ซึ่งเคตอนนี้ได้ทำการเน้นอัพไอการตีปกติของเคที่มันแปลว่าฟันขึ้นอ่ะเป็นเลเวล5ละ ส่วนอื่นยังไม่ได้อัพอะไรทีนะ เดี๋ยวเพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มบทที่ 3 กันเลยนะครับ ที่นี่ เอ๊ะ ดำเนิน quest ได้ในเขตทะลวง โดยจะได้รับคะแนนเพิ่มเติมตามสัดส่วนของความยากของ quest โอ้ มีความยากของ quest ด้วยอ่ะ มันจะแบบไอ้นี่ยังไง จำเป็นต้องเลือก quest ด้วยเหรอ อ้าว นี่เคกดเข้าไปได้เลยอะใช่ไหม <laughs> เคมูเตอร์ตัวไหนเลยก็ไม่รู้อะมาแล้วคือแบบ loading ยังอยู่นะ แต่ cutscene ได้ยินเสียงแล้วอะ
왔습니까?
มาแล้วเหรอ
궐을 오래 떠나 있더니
ออกจากมาไปแสนนานเลยนะจนลืมแม้กระทั่ง
어미에게 예를 갖 추 는 법도 잊었습니까?
สำนวนของแม่แล้วเหรอ โห cutscene แบบสุดยอดมากเลย แต่เคอาจจะไม่มีการพากย์เลยนะเฮียโทษ <laughs> ไม่ไหว
상주에서 오시는 길이지 요.
แต่มีซับนะ
듣자 하니 괴이한 역병이 퍼지고 있다던 데
ก็จะแบบ feel ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับอธิบาย
역 병에 걸 린 자 는
ช่วงเวลาของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสนะครับที่ทำให้คนที่เสียชีวิตไปแล้วมีชีวิตอีกครั้งนะครับ
죽은 것도 아니 고 산 것도 아니 라던데 저 는 그게
แต่ว่าสภาพแบบมันจะแบบ
무 엇인지 알 것도 같군 요.
อยู่เหมือนแบบคนไม่ปกตินิดนึง ซึ่งเขาจะเรียกกันว่าซอมบี้นะทุกคน
세자도 아마 알고 있을 것 같긴 하지만요. 아닌가요?
ซึ่งตามแบบ
그리도 뵙기를 청하 던 전하를 보 셨겠으니 말이죠.
หนังของ Kingdom อะ ที่แบบเคจำได้ก็คือคนแรกที่ติดเชื้อเนี่ยจะเป็นทางพ่อของพระเอกในเรื่องนะ ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ด้วยก็คือเป็นองค์ราชามั้งเคไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรกันของภาษาเกาหลีอะ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับการอธิบายนะว่าในเขตเนี่ย อ๋อ นี่คือทั้งปราสาทเนี่ยจะมีแบบภารกิจอื่นๆให้ด้วยนะครับทุกคน จะมีภารกิจแบบตีบอสภารกิจเสริมอะไรประมาณนี้นะครับ ยิ่งเราทำ quest เยอะเราก็ยิ่งได้คะแนนอะไรเยอะด้วย เดี๋ยวเพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยนะ เลือกทิศทางเหรอ ฟื้นฟูสมดุลโซน สมดุลไว้ก่อน เสร็จไปหนึ่ง เอาไม่ออกมาเหรอ โอเค งั้นก็อยู่ไป อันนี้โอ่งเอาไว้ค่ะ เอาไว้ล้าง อุ้ย ต้องสู้กับทหารด้วยเหรอ โอ้โห อุ้ย เขาเร็วกว่าเราอ่ะ กระบวนท่าเดียวกันเลยนะ ไปตายซะนาคิน เสียใจจังต้องสู้กับคนด้วยกัน คือแค่ซอมบี้ก็ว้าวุ่นแล้วอะ รอบนี้ฟันโดนเฉยอะ ตัดหัวไปหนึ่งอะตอ อู้หูไม่ได้ทันสวนว่ะไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคนอย่างเคน่าจะแบบสามารถไล่ลำกระบวนท่ากระบี่กระบองได้ขนาดนี้นะฮะ <laughs> อโนเฮ้ยมีเวลาจำกัดด้วยนี่หว่า ของแล้วก็ ซอมบี้ หันหัวไปหนึ่งอะตา อุ้ยเร็วมากเลยอ่ะแป๊บเดียวตายแล้วอ่ะ <laughs> โอ้ my god อ๋อนี่เปิดประตู มี status ให้เลือกด้วยฟื้นฟูพละกำลัง 7% ปริมาณความเสียหายเพิ่มขึ้น 4% ต่อเนื่องเป็นระยะเวลา360 วินาทีนะแล้วก็ ปริมาณความเสียหายเพิ่มเติม 3% ฟื้นฟูพละกำลังไหมเอาความเสียหายก่อนแล้วกันนะ อ้าวอ๋อเลือกไม่ได้โอ้แต้มที่มีแค่80เองเลือกอันนี้แล้วกัน ไป stage ต่อไป อะไรอ่ะหากกำจัดศัตรูหรือทำลายวัตถุ จะได้รับค่ากำลังโจมตีซึ่งค่ากำลังโจมตีจะเกิดขึ้นตามความเสียหายที่เกิดขึ้นแก่ศัตรูและการฟื้นฟูพละกำลังได้โอเคไอ้ค่าเนี้ยเอาไว้ฮิวเลือดนะ ที่ขอสมดุลเหมือนเดิมนะ เสร็จไปหนึ่ง อืมเอ้ยไม่ตายนี่เน่ เขาแบบทนแบบทนการฟันปาดคอไปขนาดนี้ไงวะคือเสื้อแบบเต็มท่วมหัวเลยอะ ไม่ตายด้วยคนนี้ถึกจังอะ นี่เนี่ย เอาไปอีกทีนึงแล้วกันนะครับ โดนทีไปหนึ่งอะต่อ โอ้ เฮ้ยเอ้ามันหลบได้ไง เรียนรู้เหรอครับ นี่เน่ ตายซะ อุ้ยไม่ตายซะด้วย โอ้โอ้ยแทงทันพอดีเกือบโดนฟันซะแล้ว นี่เน่ งั้นก็เอา กะว่าจะฟันอีกสักรอบนึงเข้าไปซะแล้ว ได้มาอยู่80เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนละกันเอ้ยเดี๋ยวนะอันนี้ได้นี่หว่า แต่เรา อะไรอ่ะหากพละกำลังลดลง ในระดับที่แบบว่าได้กลิ่นเลือดเพิ่มขึ้นระวังเนื่องจากว่ากลิ่นเลือดสูงจะทำให้การโจมตีของซอมบี้นั้นมีอัตราที่เพิ่มมากขึ้นอ๋อได้เลยผมจะไม่ไปหาเรื่องโดนเลือดฟันทั้งท่วมหัวท่วมตัวนะฮะตอนนี้ขอ โซนหน่อยนะ ไม่โดนหัว ทีโอ้ให้ไปคุยกับลามะม่วงซะนาคิน ไม่ตายซะด้วยครับพี่น้องงั้นก็เอาไปอีกระบำหนึ่งละกันนี่แน่ เสร็จไปเดี๋ยวขอรูดของกันครับ หลบไปหนึ่งสเต็ป โอ้กับกัน มีของด้วยสวยพี่สวย โอเคคนนี้คิด อย่านะครับ เฮ้ยมาสก้า โอ้ ไม่คิดเลยนะครับว่าจะรู้ไถ มันจบแล้วครับนายนี่แน่ รูดของแล้วก็ไปต่อ ตรงนี้ซอมบี้ ฟันเขาให้ แล้วก็ทางนี้ 1 2 3 4โอ้ โอ้ หลบได้ <laughs> มาดิครับนี่ ทั้งหมดเป็นเรื่องในเกมนะครับไม่เกี่ยวกับความจริง <laughs> ฟันเป็นว่าเป็นเรื่องเล่นเลย นี่เน่ นี่เน่ มีของด้วยขอบคุณครับเอ้ยนั่นเอ้ยเอ้าโอ๊ยอะไร ยังไม่ตายได้ไง อ้าวอะไรเอา รอดไหมเอาไม่ทำไมซอมบี้เขาไม่ลิงผู้บริสุทธิ์วะเขาไม่ลิงทหารเลยอะลิง เอาไปตายซะ มานี่ โอ้โอ้โอ้อยู่ดีก็ดุดันอะไรของเติร์นนี่ อยู่ดีก็ดุดันเสืออะไรของเขานั่น ไปแล้วจ้า เอา อุ้ย ไม่หาร ไป ตายเถอะนะใช่ไหมโอเคเมื่อกี้เขารอดได้ไงอะทำคิดตกใจเสมอเลยนะคนในเมื่อกี้ สร้างความแตกเพิ่มขึ้น 6% เอาเลย แล้วก็เข้าไปเลยรอบนี้จะเจอบอสนะฮะก็มาดูกันว่าจะตึงมือหรือเปล่านะ <laughs> ใช่ไหมเจอบอสใช่ไหมเมื่อกี้ห้องมันบอกมา คอมเมนต์บอกมา <laughs> เฮ้ยถ่ายแบบฉากมา10 นาทีเร็ว เอ๊ะอย่าบอกนะว่า คือแบบจากสีเสื้อมันใช่มากเลยโอ้โห จะสู้กับไอ้นี้ด้วย บอสดันเป็นในเนี่ยเป็นพ่อของพระเอก เป็นราชา บอสและทหารชั้นหนึ่งจะมีเกล็ด โทสะอยู่หากเกล็ดโทสะจะเป็นการ คุมกันสถานะไร้ป้องกันในการโจมตีอ๋อโอเคได้เลย สนุกละ เกล็ดโทสะแล้วด้วย เฮ้ยโดนแม่เจ้าโอ้เจ็บ โอ้โอ้โอ้ผมโดนอีกแล้วโอ้โอ้ โอ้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  อะไรอ่ะ หลบไปหนึ่งสเต็ป โอ้โอ้ อย่าโอ้โอ้ โอ้โอ้โดนกัดบ่อยแต่ว่านี่ หลบไป หันกล้องแป๊บ โอ้โอ้โอ้เกือบแล้ว โอ้ โอ้ โอ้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 โห หลบ เฮ้ย โอ้ หลบก่อน ใหม่ละใหม่ละโอ้โอ้โอ้ เอ้ยแทงได้ขอแทงหน่อยนะครับนี่เน่ โอ้โหอู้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  อู้อู้อย่านะครับ ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้โดนกระดู โอ้อีกรอบนะครับเฮ้ยเฮ้ยจ้า โอ้โอ้สามคนไม่มีทางสู้สามคนไม่มีทางสู้สามคนไม่มีทางสู้แล้วก็ขออีกทีนะครับ สามคนไม่มีทางสู้แล้วก็ซ้ำไปอีกแล้วก็ซ้ำเข้าไปแล้วก็ ขออีกทีนึงนะครับ โคตรดุเลยอยู่ดีๆก็ไปแบบดุดันเลย โคตรปั่นเลย อันนี้น่าจะจบเกมละ ยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะครับสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับคลิปอาจจะดูยาวหน่อยยังไงก็ ขอให้สนุกกับคลิปวิดีโอของเคนะนะครับเคนะขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบาย